ข่าวเด็ด789 น้ำพักน้ำแรง ไม่มีอะไรเกิดขึ้นได้โดยปราศจากการเริ่มต้น ชีวิตก็เหมือนกล้องถ่ายรูป จงโฟกัสเฉพาะที่สำคัญ และเราจะได้ภาพที่สมบูรณ์แบบ บ้านที่กาฬสินธุ์ของหนึ่งล้านเล็กจิตเมืองนนท์ใกล้เสร็จแล้ว อีกหนึ่งนักชกตัวอย่างที่รู้จักเก็บหอมรอมริม ได้ดีเพราะ muaythai พระจันทร์ฉายรับสอนมวย ถ้าผมรับสอนมวยนอกพื้นที่จะมีคนมาเรียนกับผมบ้างหรือเปล่า ฝั่งธนพระนครและในกทม ใครอยากเรียนมวยเชิญทางนี้เลยครับ สอนทั้ง muaythai และสากลได้หมด ค่าเรียนครั้งละ 250 บาท การันตีดีกรีแชมป์มากมาย ใครสนใจทักแชทพระจันทร์ฉายได้เลย กกท.สั่งงดจัดเดฟเลดัก จากกรณีที่นายเดฟเลดัก นักกีฬาการต่อสู้เมียนมาลัดเวยชาวแคนาดา กล่าวเหยียดหยามกีฬา muaythai ในโลกโซเชียลอย่างมีอคติ โดยสำนักงานคณะกรรมการกีฬามวย จึงได้ทำหนังสือขอความร่วมมือถึงนายสนามและโปรโมเตอร์ ให้งดและหลีกเลี่ยงทำกิจกรรมกีฬามวยกับเดฟเลดัก ตามเนื้อหาในหนังสือ ประกาศลงในวันจันทร์ที่ 24 พฤษภาคม 2564 มวยผมไม่ใช่มวยเซียน มวยผมไม่ใช่มวยเซียน ไม่มีหน้าเสือ มวยผมมีแต่อาวุธ signature ลายเซ็นของสำนักเดชรัตจะถูกถ่ายทอดโดยไอโจวัสแกหรือโจโจ้เดชรัตเดชรัตตัวสุดท้าย เก่งมากๆครับ โดยส่วนตัวแอดมิน เด็กคนนี้อนาคตยอดมวยแน่นอน เสี่ยชายยุบค่ายช.ห้าพยัคฆ์เสี่ยชายสุโขทัยตัดสินใจยุบค่ายช.ห้าพยัคฆ์เนื่องจากทนรับภาระค่าใช้จ่ายเดือนละ 300,000 ไม่ไหว เผยต้นทนมา 1 ปีเต็มๆ แต่ก็ไม่มีวี่แววมวยจะกลับมาชกได้เลย ส่วนนักมวยเทรนเนอร์ก็ปล่อยกลับบ้าน ใครสนใจอยากได้ก็ติดต่อมาได้เลย แต่ถ้าหากมวยกลับมาจัดได้ ผมก็อาจจะกลับมาฟื้นฟูค่ายอีกครั้งก็ได้ ไม่อยากพลาดมวยเด็ดมวยดังและข่าวสารในวงการมวยง่ายๆ เพียงกดถูกใจและกดติดตามตั้งค่าเป็นเห็นโพสต์ก่อน เพียงเท่านี้คุณก็จะไม่พลาดข่าวสารในวงการมวยอย่างแน่นอน